สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือการบันทึกนะครับ การเช็คดวงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นการทำนายทายทักสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสตั้งแต่ 1 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับของ 2563 ว่าทิศทางของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใช้วิธีการโดยสื่อสารจาก ไพ่ทารอตนะไพ่ทาโร่นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ทำนายดูนะครับว่าเรือนของคนวันพฤหัสนั้น ทิศทางการงานการเงินสุขภาพความรัก มีเรื่องราวใดๆเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะครับ คุณสรัญญากิมยิ้มนะไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ครูพัฒน์หรือยังครับ ชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราช รบกวนช่วยออกไปแล้วไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ให้หมอภัทรสักนิดนึงนะครับ หลังจากกดติดตามแล้วมากดเลข8ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวครูพัฒน์จะทำนายให้นะครับ ผมรบกวนหน่อยเพราะช่วงนี้จะต้องหาคนให้ครบ <laughs> นะจำนวนของ YouTube Channel ก่อน นะครับประมาณนั้นไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับ แล้วก็กดเลข8มาเดี๋ยวทำนายตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ผมขอ ช่วงเวลาที่รอคุณสรัญญากิมยิ้มในการไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชชื่อว่าหมอภัทรเนี่ยพอสำเภาไม่หันอากาศทอทงนอนเนนกรันนี้ ผมขออนุญาตทำนายดวงสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสก่อนนะครับ วันพฤหัสนะว่าทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับบางคนกดติดตามอย่างเดียวนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์คนวันพฤหัสก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเช็คดวงของคนวันพฤหัสตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับของเดือนหน้านะครับ ของพ.ศ. 2563 นั้นผมขอแวะมาที่คุณสรัญญากิมยิ้มนะครับคุณสรัญญากิมยิ้มเกิดวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2525 นะครับราศีพฤศจิกอายุ 37 ปีมีโชคมีลาภในช่วงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไพ่ตัวนี้โชคลาภไม่ค่อนข้างอ่อนระทมระทวยนะครับโชคลาภเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอมีถือเหรียญไว้มีความคิดและการคาดหวังแต่ถ้านั่งอยู่กับที่โชคลาภก็ไม่เคลื่อนไหวเลยนะถามว่าแล้วเราทำยังไงช่วงนี้เราก้มมองดูเหรียญเกินไปมันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาแหงนหน้ามองฟ้านิดหนึ่งแหงนหน้ามองฟ้าความหมายคือเราต้องก้าวออกมาถ้าเราก้าวออกมาเราก้าวไปตรงไหนดีผมว่า หลังจากที่ผมดูดวงเสร็จไปนี่ผมอยากให้คุณสัญญากิมยิ้มเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ ไป ผมมองเห็นสถานที่หนึ่งวัดตรงไหนที่สะอาดสะอ้านไปถวายเช้าไปถวายเพลนะครับผมอำนาจของไพ่ยิปซีมันจะบอกว่า ผมจะไม่โฟกัสว่าวัน ปักธงไปว่าวันที่1วันที่5วันที่8วันที่ไหนคุณจะมีโชคลาภเข้ามาผมไม่สามารถมีอำนาจพิเศษขนาดนั้นแต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณศิริยากินยิ้มคือว่า นับจากวันนี้ไปนะครับภายใน3เดือนนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับแต่ลองไปทำตามที่ผมบอกนะครับนะไปทำตามที่ผมบอกนะครับเข้าวัดเข้าวาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับนะเมื่อมีโชคลาภใหญ่ๆแล้วภายใน 1-3 เดือนนี้มาทำบุญน้องหมาน้องแมวทีหลังก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะจบแล้วคุณสริยากิ่มยิ้มนะครับกดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูพัฒน์จะมาเข้าเรื่องสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสกันจริงๆจังๆแล้วก็ชัดเจนสักทีนะว่าทิศทางของคนวันพฤหัสนั้นมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจะมาทำนายทายทักกันเริ่มต้นนะครับคนวันพฤหัสนะครับคนไหนที่มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการพนันขันต่ออยู่แล้วท่านก็ยังมีโชคอยู่ เฉพาะคนที่มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการพนันขันต่อนะครับคนวันพฤหัสนะครับแปลว่าท่านก็ยังมีโชคอยู่เพราะไพ่ขึ้นเดวิล หวยเบอร์คาสิโนอะไรก็แล้วแต่แปลว่าท่านก็ยังมีโชคอยู่ นั่นคือสีบอกไว้ นะครับไปทำซะคุณสรัญญาเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นแต่ผมบอกว่าคุณจะได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ค่อยพลาด นะคะ โดยเฉพาะคนที่อันนี้ผมบอกนะอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวคุณสรัญญานะคนที่เล่นการพนันขันต่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางครั้งเนี่ยบุญก็อยู่ส่วนบุญไอ้ส่วนการพนันก็อยู่ส่วนการพนันแต่คุณต้องเสริมบารมีนะอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับคุณสรัญญาสักเท่าไหร่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เอามาต่อนะครับมาต่อนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับช่วงนี้นะครับติดต่อสื่อสารอะไรใคร บางทีคนวันพฤหัสช่วงนี้คนไหนที่มีคู่รักคู่ครองยังมีปัญหาคลุมเครือผมบอกว่าระวังการยืดเยื้อ นะครับบางคนผมบอกเลยผู้หญิงวันพฤหัสก่อนผมเข้าไปที่ผู้หญิงวันพฤหัสก่อน ผู้หญิงวันพฤหัสนะครับช่วงนี้ถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามาแล้วเขาไม่ชัดเจนคุณต้องพิจารณาดูแล้วนะว่าสาเหตุที่ไม่ชัดเจนเพราะอะไร นะอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่คุณคบอยู่ที่ไม่มีความชัดเจนเขาอาจจะไม่ใช่มีคุณคนเดียวเพราะมันขึ้นไพ่ดีวิล สำหรับผู้ชายไม่น่ามีปัญหาอะไรผู้ชายสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะคืออย่าไปทำร้ายจิตใจใครแม้กระทั่งผู้หญิงให้โอกาสในสิ่งอะไรต่างๆนะครับเวลาคบกับแฟนหรือกับใครก็แล้วแต่อย่าไปทำร้ายจิตใจผู้หญิงเช่นไปเข้าห้องสาวๆแล้วสาวๆเปิดบรรยากาศให้เรา โดนเหตุโดนใจแล้ววัยรุ่นต่างๆอะไรต่างๆอย่าไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายเลยนะครับนะแต่บางคนบอกส่งเสริมแต่อันนี้ไม่ส่งเสริมนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสเหมาะสมสำหรับอะไรครับเหมาะสมสำหรับการสร้างกำแพงป้องกันดังนั้นก่อนที่จะสร้างกำแพงป้องกันตัวเราเองเนี่ยเพราะว่าตกสถานะเรือนอะไรฮะสัตว์ชาติของคนวันพฤหัสเนี่ย มันเป็นไพ่ดาบแทงกลางหลังพอเป็นไพ่ดาบแทงกลางหลังหมายถึงว่าบางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ฟุบไปฉะนั้นคนวันพฤหัสต้องเดินทางสายกลางมีเดียมแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความดีมากๆในช่วงนี้นะครับช่วงนี้อะไรที่เป็นสิ่งที่แย่เราต้องปัดมันออกไป <laughs> อย่าเอาเข้ามาแล้วก็อย่าทำอะไรสิ่งที่มันเป็นในเชิงลบต้องอยู่ในศีลธรรมยกเว้นแต่คนที่มีดวงกับการพนันอยู่แล้วอันนั้นผมสนับสนุนไปถ้าเขามีดวงการพนันอยู่แล้วผมก็สนับสนุนนะคนที่ไม่มีดวงการพนันอย่าไปเล่น นะครับคู่ชายก็อย่าไปข่มเหยผู้หญิงส่วนผู้หญิงก็ ถ้าความรักคลุมเครือก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกว่าส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้วก็กินข้าวภายในครอบครัวทำกับข้าวอร่อยๆนะผู้ชายก็ดูแลครอบครัวให้ดีผู้หญิงก็ทำกับข้าวให้สามีซะถ้าเกิดวันพฤหัสนะไพ่ขึ้น10เหรียญถ้าเกื้อกูลกันต่างกองต่างเกื้อกูลกันการเงินการทองของคนวันพฤหัสกลับมีโชคเข้ามาในช่วงนี้ คือหมายความว่าคนในครอบครัวก่อนคนที่โสดต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่นะคนวันพฤหัสนะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ มีโอกาสนะคนที่โสดนะครับคนที่โสดมีโอกาสพาผู้หลักผู้ใหญ่แต่ไม่โสดก็ได้นะคนไม่โสดก็คือพาคนภายในครอบครัวเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญศาสนสถานตามที่เรานับถือตามศาสนานั้นๆนะครับรวมถึง ทำกิจกรรมหรืออะไรก็ได้ที่มีส่วนร่วมไปช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวทำบุญกับสัตว์สี่ขาช่วยสัตว์โลกก็ได้นะเพราะไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็สวยงามนะครับถามว่ามันขึ้นมาอย่างนี้จริงไหมเอามาดูตรงนี้มีสัตว์ตัวหนึ่งเห็นไหม ตำแหน่งเรือนอรินะครับส่วนหมาแมวที่บ้านดูแลให้ดีๆนะครับอาจนำโชคลาภมาให้นะหมาแมวที่บ้านใครมีหมาแมวที่บ้านบ้างวันพฤหัสนะเลี้ยงเขาดูแลเขาดีๆนะครับอย่าทิ้งขว้างเขานะครับ1จนถึงวันที่15มิถุนายนนี้มีโชคลาภหรือมีข่าวดีเข้ามานะครับทั้งชายและหญิงเกิดวันพฤหัสนะทั้งชายและหญิงเกิดวันพฤหัสเนี่ยมีเดอะสตาร์ขึ้นมาณตำแหน่งเรือนสุภะนะครับถ้ามีหมาแมวที่บ้านอยู่แล้วดูแลเขาให้ดีๆนะครับก็จะดีผมเนี่ยไม่มีอะไรมากมนุษย์คนเรากินขี้ปี้นอนนะแล้วก็มีหมาแมวมีครอบครัว แล้วก็การดำรงชีวิตมันมีไม่กี่อย่างหรอก ฉะนั้นเวลามันมีไม่กี่อย่างเราก็คุยกันในเรื่อง ที่มันมีความสุขใกล้ตัวเรานะผมเห็นหลายๆครอบครัวนะครับ ผมเห็นหลายๆครอบครัวนะครับ สุดท้ายแล้วคนเฒ่าคนแก่อยู่กับใครไหมสุดท้ายคนเฒ่าคนแก่ พอแก่ตัวไปปั๊บลูกหลานก็ไม่ค่อยอยู่ลูกหลานก็ไปแยกมีครอบครัวกันไปสุดท้ายก็คือคนเฒ่าคนแก่ถ้าไม่มีลูกหลานก็ อยู่กับหมาอยู่กับแมวนะฉะนั้นหมาแมวเป็นสัตว์ที่สำคัญนะหมาแมวเป็นสัตว์ที่สำคัญมากๆนะครับในสังคมฉะนั้นเวลาผมดูดวงทุกครั้งผมจะคุยในเรื่องของหมาแมวเยอะเพราะอีกหน่อยเพราะผมก็เลี้ยงหมาแมวเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมันจะให้โชคลาภมันจะให้ความร่มเย็นเป็นสุขมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตมันอยู่ใกล้กับคนนะฮะต้องขึ้นมาเพราะว่าไพ่เรือนอริเราขึ้นอย่างนี้นะครับมีโอกาสก็อุปการะคุณหมาแมวข้างถนนก็ดีนะคนวันพฤหัสนะมันจะนำมาและซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขนะโดยส่วนใหญ่นะครับ เล่นหวยเล่นเบอร์ติดตามคนที่เขา มีโชคลาภอยู่แล้ว อย่าไปติดตามคนที่ไม่มีโชคลาภมันก็จะไม่มีโชคลาภ <laughs> เอาติดตามคนที่สง่าราศีหรือดูโงเ่เฮงก็ดีและคนที่มีโชคลาภอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังสิทธิ์อย่าแคร์ใครมากในช่วงนี้อย่า take care อย่าจริงจังกับใครมากอย่าทุ่มเทในเรื่องความรู้สึกมาก นะไม่งั้นจะเจ็บปวดนะครับ ใน 1-15 มิถุนายนนี้นะครับไม่งั้นจะเจ็บปวดนะ บางคนถามผมว่าช่วงนี้ถ้าผมลงทุนอะไรไปแล้วผมจะทำไงต่อก็ดูแลและประคองไป ลงทุนอะไรก็ดูแลและประคองไปนะครับส่วนอะไรที่ยังไม่ลงทุนก็ต้องเบรกและชะลอไปก่อนโควิด -19 ยังอยู่ ยังวุ่นวายกับ คนวันพฤหัสส่วนมากอยู่นะครับหน้าที่การงานค่อยเป็นค่อยๆทำถ้าถามว่าทำแล้วหน้าที่การงานมันจะดีขึ้นไหมมันทำพอไปได้คนที่มีหน้าที่การงานอยู่แล้วทำพอไปได้ประคับประคองไปได้แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดปัง นะ 1-15 มิถุนายนนี้2563นี้ยังไม่สุดปังนะครับส่วนคนหาหน้าที่ส่วนคนที่ตกงานอยู่นะครับสำหรับคนพฤหัสนะก็มีโอกาสได้งานนะมีโอกาสได้งานแล้วก็โอเคก็มีการขับเคลื่อนได้ที่ดีแต่คนที่ทำงานอยู่แล้วให้ทำแค่มาตรฐานไปมันก็ยังพอที่จะประคับประคองไปได้ นะในเรื่องของความรักถ้าคนที่อายุต่ำกว่า18ปีลงมาไม่ใช่อายุต่ำกว่า20ปีลงมาในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะเน้นผู้หญิงก่อน วัวของผู้หญิงเนี่ยระวังนะความรักเรามีตัวเลือกอยู่ตัวเลือกเยอะเราอย่าไปคาดหวังว่าไอ้คนที่เข้ามาช่วงนี้คือคนที่ใช่และคนที่ชัดเจนส่วนของผู้ชายเนี่ยถ้าจะรักใครรักจริงรักจังไปทุ่มเทเข้าไปเราพูดคุยกันไปถ้าคนที่ชัดเจนกับเราเขาจะชัดเจนกับเราเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคะ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสิ่งที่ บุคคลที่เป็นผู้ชายสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางเป้าหมายกับงานมากกว่าเรื่องอื่นในช่วงระยะ 1-15 มิถุนายนนี้นะครับผู้ชายที่วัยทำงานนะครับวัยทำงานนะวางเป้าหมายการเงินการทำงานแล้วก็ เขียนสเกลชีวิตว่าจาก 1-15 มิถุนายนนี้ฉันมีอะไรที่เป็นในเชิงสร้างโครงบวก เชิงสร้างโครงสร้างเชิงบวกไปด้วยนะนั่นคือที่บอกไว้ส่วนตัวของผู้หญิงเนี่ยเหมาะสมสำหรับ ศึกษาหาความรู้ในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมถึงเข้าวัดเข้าวาได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับบางคนโสดตัวคนเดียวเหมาะสำหรับการเข้าวัดเข้าวามากเลยนะครับเพื่อจะเสริมบารมีนะครับผู้หญิงนะอันนี้ผู้หญิงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะมาดูต่อไปนะครับ สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดนะครับการเซ็นค้ำการสัญญาอะไรใครคนวันพฤหัสช่วงนี้ no ไม่ได้ ให้ขึ้นแทงกลางหลังทะลุหัวใจทั้งชายหญิงนะครับเซ็น ค้ำกันสัญญาอะไรใครไม่ได้แต่การติดต่อสื่อสารเจรจาเรื่องหน้าที่การงานการกระทำหรือผลประโยชน์ของบริษัทหรือของตัวเองบางสิ่งบางอย่างถ้าคุยกันด้วย เหตุและผลและสิ่งนั้นเราตั้งใจจะทำจริงๆมันเป็นรูปและมันมีรูปแบบแห่งรูปธรรมอันนี้ทำได้เลยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับจริงๆผมอยากให้คนวันพฤหัส ทำธุรกิจในช่วงนี้ถ้าใครทำนะมีธุรกิจเสริมอะไรแต่ถ้าทำนะผมอยากให้ทำธุรกิจแบบประเภทแบบว่าซื้อมาขายไปที่มันจับเงินได้เลยซื้อมาปล่อยไวซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะดีนะบางคนคนวันพฤหัสก็อาจจะเก่งในเรื่องของซื้อโทรศัพท์ซื้อของมือสองแบบมาในราคาที่เป็นธรรมแล้วก็ปล่อยซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอย่างนี้ก็ได้ขายเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรก็ต้องซื้อมาขายไปอย่าซื้ออย่าคนวันพฤหัสโดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ไม่แนะนำสำหรับไม่ว่าแต่ถ้าคนที่ทำอยู่แล้วไม่เป็นไรนะเกี่ยวกับขายของพวกของสดหรืออาหารการกินก็พอขายได้พอทำได้แต่ถ้าคนที่เริ่มต้นใหม่อย่าเพิ่งชะลอมันเหมาะสมสำหรับคนที่ขายเสื้อผ้าอาภรณ์มากกว่าหรือขายสิ่งของสวยงามมากกว่า นะครับมันเหมาะสมสำหรับคนไหนที่เริ่มต้นอาชีพใหม่สำหรับคนที่วันพฤหัสทั้งนะวันพฤหัสนะครับทั้งหญิงและชายเหมาะสมสำหรับผู้ชายก็อาจจะ ขายในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ของมือสองอะไรก็ได้โทรศัพท์มือถือมือสองเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรมือสองมือสองก็ได้ผู้หญิงเหมาะสำหรับการขายเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ผมก็แนะนำในทางตรงนี้นะครับนะหาอาชีพเสริมตรงนี้ทำนะครับทำอาชีพอย่างเดียวอาจจะไม่เฟื่องฟู อาจจะต้องทำอาชีพเสริมทำอาชีพเสริมถ้ายังไม่พร้อมแนะนำให้เรียนรู้ก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกเรียนรู้โดยการดูคนที่ทำความบุคคลความสำเร็จหรือบุคคลที่เขา มีไอเดียต่างๆแล้วเข้ามาสื่อสารในเรื่องเขาเป็น life coach ก็ได้ life coach มีทั้งโค้ชที่เก็บเงินและไม่เก็บเงินดูคนที่ไม่เก็บเงินก็ได้ เพราะคนวันพฤหัสนี่ต้องหาความรู้เยอะๆก่อนจะลงทุนทำอะไรต้องหาความรู้เยอะๆก่อนแล้วถึงจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำนะฮะ ผมแนะนำด้วยความหวังดีมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้ประสบความสำเร็จกันนะครับ การเดินทางได้ไหมนะครับการเดินทางถามว่า นะครับ นะฮะ อะไรของเขาเนี่ย กับการเดินทางนะครับเดินทางได้ไหมครับถามว่า ถ้ามีธุระต้องเดินทางจริงๆก็ เดินทางได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ถ้ามีธุระจริงๆก็เดินทางได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่สมเหตุสมผลก็ไม่ควรเดินทางนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ถ้าไม่สมเหตุสมผลจริงๆก็ไม่ควรเดินทางอะไรที่มันเสียเงินเสียทองก็ไม่ควรเดินทางเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับไม่สมเหตุสมผลจริงก็ไม่ควรจะเดินทางนะครับนั่นคือสิ่งที่หมอภัทรแนะนำนะครับความว่าสมเหตุสมผลเช่นว่าเดินทางอะไรต้องมีส่วนได้หรือส่วนที่เป็นผลประโยชน์หรือสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับสำหรับคนวันพฤหัสนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่การเข้าวัดเข้าวาเข้าอะไรช่วงนี้สร้างกุศลเป็นปกตินะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับ ทิศทางนะครับทิศทางอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ ทิศทางที่ผมมองดูนะครับสิ่งที่มองเห็นแล้วแต่นะครับหลายสิ่งหลายอย่างผมมองว่า ช่วงนี้นะครับใช้จ่ายจะซื้อของอะไรใหญ่ๆเข้ามาสำหรับคนวันพฤหัสถ้าไม่เหมาะสมจริงๆ ก็อย่าไปซื้อนะครับอย่าไปซื้อนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอย่าไปซื้ออย่าไป ทุ่มทุนมากในช่วงนี้เซฟเงินได้มีเงินเป็นพระเจ้าที่สุดนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่การดูแลครอบครัวมันยังเหมือนเดิมปกติ การซื้อกับข้าวกับปลา การดูแลคนภายในครอบครัวการทำอาหารกินกันนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนการทำบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่กลับเป็นเชิงบวกกลับมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับกลับมีสิ่งดีๆเข้ามาก็ทำได้นะนั่นคือสิ่งที่ผมบอกไว้นะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับว่า แนะนำนะครับว่าสิ่งที่มองเห็นต่อไปหลายคนถามผมเลยว่าช่วงนี้ผมจะลงทุนในการติดต่อสื่อสารเจรจาในเชิงในเรื่องของเช่นกู้หนี้ยืมสินหรือซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยจะผ่านไหม ผมว่าน่าจะผ่านนะครับเพราะว่าคืออัศวินควบม้าถือไม้นะครับผมว่าน่าจะผ่านนะครับกู้หนี้ยืมสินอะไรต่างๆแต่คราวนี้ถามว่าจะผ่านทุกประเด็นไหมอันนี้ว่าอยู่ที่หลักการและเหตุผลและอยู่ที่การติดต่อสื่อสารเจรจานะครับเพราะว่า เวลาคุยกับใครต้องคุยด้วยเหตุผลหรือทำการบ้านให้ดีๆด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าบอกว่าจะผ่านหมดก็จะผ่านหมดนะเพราะมันมีคำว่าตรงนี้ตกเรือนอริ Queen of Wands ตกเรือนอริอยู่นะครับฉะนั้นถ้าเรื่องกู้หนี้ยืมสินเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะครับต้องพูดให้เขาเชื่อใจและมีความเชื่อมั่นมันมีโอกาสที่จะผ่านนะครับแต่ถ้าไม่มีเหตุผลหรือพูดไม่เก่งต้องระมัดระวังไว้นะครับอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะฉะนั้นเอาเป็นว่า 50% แล้วกันเนาะเรื่องการติดต่อสื่อสารเจรจานะ การ หลายคนบอกว่าถ้าช่วงนี้ผมจะซื้อบ้านซื้ออะไรดีไหมสำหรับคนวันพฤหัสซื้อได้นะครับไปติดต่อสื่อสารเจรจาซื้อได้หรือไปอย่างน้อยก็ไม่ได้ซื้อคืออย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์นะอย่างน้อยไม่ได้สุดก็คืออย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ นะ นั่นคือสิ่งที่บอกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ออกรถช่วงนี้เป็นอย่างไร บางคนถามผมว่าช่วงนี้ออกรถเป็นอย่างไร1 ถึง 15 มิถุนายนออกรถเป็นอย่างไรผมบอกว่า ต้องเลื่อนไปก่อน นะครับต้องเลื่อนไปก่อน นะครับต้องเลื่อนไปก่อน นะครับต้องเลื่อนไปก่อนนะครับคำว่าต้องเลื่อนไปก่อนหมายความว่าอย่างไร นะครับหมายความว่าตัวเรานะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถ้าออกรถออกราไม่ใช่ออกไม่ได้เพียงแค่บอกว่าแต่ถ้าออกแล้วเขาอนุมัติแล้วอันนั้นเป็นเรื่องคนที่อนุมัติแล้วแต่คนที่ยังไม่อนุมัติหรือยังมีการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยอะไรเนี่ยผมว่ามัน มีโอกาสที่จะได้รถแต่ว่าช้าหรือชะลอและเลื่อนออกไปแค่นั้นเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้นก็ หวังว่าคงจะเข้าใจกันเนาะนะครับเนื่องจากว่าตำราของตัวไพ่นั้นตัวไพ่สิบดาบมันแทงกลางหลังมันตกเรือนศาสตร์สังคมโดยกว้าง สังคมโดยกว้างคุยด้วยเหตุผลคุยด้วยทักษะใช้วิจารณญาณปากเป็นเอกพูดจาในสิ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความเอาตรงไปตรงมาไม่ต้องหวานมากเอาระดับแบบผู้มีความรู้ผู้สุภาพอะไรต่างๆพวกงานต่างๆจะสำเร็จได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับโอเคนะครับของวันพฤหัสขอจบลงแค่นี้นะกันนะครับการทำนายก็แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะอย่าลืมไปกดติดตามเพจอมยิ้มทาร์ไดรี่เพจลูกสาวนะดูดวงฟรีนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจหมอภัทรยิปซีโคราชดูดวงฟรี นะครับเช่นเดียวกันนะครับรักกันก็ฝากกดติดตามแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะทั้ง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชเพจหมอภัทรยิปซีโคราชและเพจอมยิ้มทาร์ไดรี่นะครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับการบันทึก การเช็คดวงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2563 รอบนี้นะครับบ๊ายบายนะครับ โอเค ขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะนะฮะ